โอเค สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ ไม่ไม่ใช่ไลฟ์สดไม่ว่าจากไหน นะฮะ เอ่อสืบเนื่องจากที่เห็น อันนี้ผมแชร์ไป ใน เฟซบุ๊ก แล้วนะครับ คลิปหนึ่งที่เห็นคนเอามา <coughs> แฉ อันนี้คือก่อเท้าความก่อน เรื่องที่จะพูดวันนี้ คือมีมีคนออกมาแฉว่า วันที่สามสิบเดือนเนี้ย ก็คือวันวันจันทร์หน้า นะครับ อุ๊งอิ๊งอ่ะ อุ๊งอิ๊งจะเซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าเพิ่ม ยี่สิบห้าปี โดย ซื้อล็อกสเปคซื้อจากเอกชนรายเดิมๆนะครับ ในราคาหน่วยละสองบาทยี่สิบ ขณะที่ <coughs> เป็นสัญญาของรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่สัญญาการไฟฟ้า คือ ขณะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ผลิตไฟฟ้าได้ในราคาหน่วยละบาทห้าสิบ ขอเน้นย้ำตรงนี้นะ แต่ทุกวันนี้ มันขายเราการไฟฟ้าขายเราประชาชนในราคาหน่วยละสามบาทเก้าสิบสตางค์แรงทวงบุญคุณอยู่ว่าราคานี้ลดลงลดลงมาแล้ว คือจากจากข้อมูลตรงนี้ เออเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ค่าค่าค่าไฟฟ้าที่ รัฐบาลเซ็นสัญญาจะกำลังจะเซ็นสัญญาเนี่ยจะซื้อจากเอกชนกับพวกไอ้นายทุนผูกขาดพลังงานเนี่ย คืออันนี้มันทำมาตั้งแต่สมัย ไอ้เฮียตู่ละ ครับ อันนี้ก็คือทำสืบต่อมานะครับเอ่อคือ หน่วยละสองบาทยี่สิบ เออแล้วก็ เออที่ผมได้ยินมาคือ ถ้าใครติดโซลาร์เซลล์เนี่ย นะฮะแล้วติดแบบ on grid ก็คือไฟฟ้าที่ขายที่ผลิตได้จากโซลาร์เนี่ย เกินกำลังใช้เกินที่ส่วนที่ใช้งานหรืออย่างกลางวันออกไปทำงานไม่ได้ใช้ไฟ นะครับไฟก็คือวิ่งกลับเข้าไปการไฟฟ้า การไฟฟ้าซื้อตรงนี้ราคาหน่วยละสองบาทยี่สิบ ตัวเลขมันเท่ากันนะ แต่พอพอไฟฟ้าเอ่อเวลาที่กลางคืนโซลาร์เซลล์ไม่ใช้ เอ่อ คนคนนั้น จะต้องซื้อจากไฟฟ้าเนี่ยหน่วยละสามบาทเก้าสิบ นะเห็นเห็นความแตกต่างไหม คือมันทั้งขึ้นทั้งล่อง นะเออ ส่วนหนึ่งที่เห็นก็คือถ้าไฟที่ไฟฟ้าข้อแรก ไฟฟ้าเนี่ยการไฟฟ้าต้นทุนมันอยู่หน่วยละบาทห้าสิบแต่แม่งขายให้ประชาชนหน่วยละสามบาทเก้าสิบ แดกเท่าไหร่ เกินเท่าตัวนะ นะครับต้นทุนมันบาทห้าสิบแต่ขายสามบาทเก้าสิบเนี่ย คือ เอ่อ ขายมาคือบาท เก้าสิบสตางค์เออ เท่าไหร่อ่ะ สามบาทเก้าสิบลบบาทห้าสิบสองบาทสี่สิบสตางค์ที่การไฟฟ้ากำไรและต่อหน่วย นะครับลองคูณเข้าเข้าไปแล้วกันประชาชนเท่าไหร่ใช้การไฟฟ้ากี่หน่วยอะไรเนี่ยมหาศาล มหาศาลและไอ้กำไอ้ส่วนต่างกำไรเนี่ยไปไหน ไปไหนเพราะการไฟฟ้าอ้างตลอดว่าขาดทุนตลอดขาดทุนพ่อมึงสิ ไอ้เหี้ย นะครับ อีกจุดหนึ่งคือ ขนาดเอกชน เอ่อขาย และที่ได้ยินจากคลิปนี้มีอย่างคือ เอกชนเนี่ยสามารถขายไฟฟ้าให้ให้กับผู้ใช้ไฟได้แต่ไม่ได้ขายไม่ใช่ทุกคนที่มาขอซื้อตรงนี้ได้ นะครับ ไอ้และคลิปหน้าก็สรุปว่าเรียกร้องให้หยุดตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ผมเห็นมันละ เอ่องุนอยู่ตลอดคือไม่มีใครพูดถึงอ่ะ ไอ้การธนาการผูกขาดของการไอ้ไอ้ ทุนผูกขาดเนี่ย พลังงานเนี่ยที่ง่ายๆเลย ก็ในเมื่อเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยเออสามารถขายไฟฟ้าให้กับคนใช้โดยเช่าสายส่งของการไฟฟ้า นะครับ ก็ตรงนี้ไงเอามาขยายได้ นะครับไม่ต้องเลยคือ เอกชนจะขายหน่วยละสองบาทยี่สิบเหรอ คุณปล่อยเลยให้ให้ขายให้ผู้ใช้ไฟโดยตรงไฟฟ้ารัฐบาลไม่ต้องไปยุ่ง นะ อย่าข้อเรียกร้องต่อต่อไอ้รัฐบาลห่วยๆเนี่ยก็คืออย่ายุ่งอย่านอกจากไม่เซ็นสัญญาแล้ว ก็แก้ปัญหาตรงนี้ นะไอ้ที่อ้างว่าจะต้องมีไฟสำรองเนี่ย ก็การไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวไฟสำรองแล้วก็เอกชนที่ใครที่ผลิตไฟฟ้าขายได้ ก็ใช้สายส่งของการไฟฟ้าเนี่ยขายให้ชาวบ้านเลย ราคาต่อหน่วยที่ที่รับซื้อคนหน่วยละสองบาทยี่สิบ นะถ้าการไฟฟ้าจะจะจะขาแข่งเขาตรงนี้ ถ้าถ้าเจออย่างนี้การไฟฟ้า ขายได้ไหม หน่วยละสองบาทอ่ะ มันมหาศาลนะ ก็ก็คือว่า ไม่ อยากที่ที่อัดคลิปเนี่ยก็คืออยากจะพูดเรื่องนี้เท่านั้นแหละ มันจุดมันอยู่ตรงนี้ข้อเรียกร้องต่อไอ้เรื่องพลังงานเนี่ยเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่การที่ยอมให้มันผูกขาดแต่ต้อง ให้มันคู่ผลิตกับผู้ซื้อเนี่ยซื้อขายกันเองโดยตรง แต่ทุกวันนี้รัฐบาลทำเหมือนเป็นตัวกลางคนกลางที่ผูกอยู่ตรงนี้แล้วก็ขูดรีดเอากับชาวบ้าน ส่วนต่างมหาศาลต้นทุนที่ไฟเอ เอ่อการไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้คือหน่วยละบาทห้าสิบแต่ประชาชนซื้อเนี่ยตอนเนี้ยมันมัน ที่ที่อยู่ที่สามบาทเก้าสิบส่วนต่างอยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อหน่วยมหาศาลแค่ไหน ผมใช้อยู่ในห้องผมเนี่ย เอ่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้ากว่ากว่าห้าสิบเนี่ย ถ้าตรงนี้ลดลงครึ่งเนี่ยมันจะเหลือร้อยกว่าบาทเอง นะครับมหาศาลนะฮะมหาศาลเยอะมาก คือเราเรากลายเป็นประชา มันขูดรีดประชาชนทุกเรื่อง และไอ้ที่พูดนอกจากว่าจะไม่ไม่เอ็น เออ ก็ก็เอาว่า ตรงนี้ ผมจะผมต้องพูดแล้วก็หาช่องทางที่จะกระจายออกไปเดี๋ยวจะคลิปนี้จะโพสใน YouTube ลองดูว่าโพสได้ไหม นะครับได้ไม่ได้ยังไงเออไม่ยังไงก็อาจจะจะโพสต์ต่อในบน Facebook ต่อด้วย คือนี่ก็คือเออเดี๋ยวอัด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 คลิปเดียว ได้ได้กระจายไปสองที่ ก็ก็อยากให้ เอ่อพี่น้องเพื่อนเราเนี่ย ช่วยตื่นตัวกับเรื่องนี้นะครับนี่เป็น มันเรื่องใหญ่ ไอ้แล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดอะ ถึงตัวจะชัดถ้ายังเฉยนิ่งเฉยอยู่กับเรื่องนี้ไม่รู้จะพูดไง นะครับแต่ถามอย่าถามอย่ามาอย่ามาแย้งกับผมนะฮะสภาพผมตอนนี้มันมันขยับอะไรไม่ได้ ทั้งที่อยากจะทำแล้วก็ถ้ามาถามถ้าจะมาไอ้พวกคิดแบบพวกสลิ่มก็เออแล้วทำไมมึงไม่ทำก็ไอ้เหี้ยแล้วมันเรื่องกูคนเดียวเหรอ กูทำแล้วมึงก็ได้ประโยชน์ด้วยแล้วทำไมมึงไม่ทำวะ มึงก็มึงก็มีศักยภาพทำได้ทำไมไม่มีใครทำแล้วไปเรียกร้องบ้าบ้าบอก่อกูด นะเอาเอาเรื่องมันเอาไอ้เรื่องหาเรื่องมาไล่ทักษิณ ไล่เพื่อไทยแต่ไอ้เรื่องเนี้ยที่ชาวบ้านจะได้ประโยชน์อ่ะสนธิเลยเนี่ยไอ้พวกหาเนี่ยมัน กลับไม่สนใจ เออ ว่างๆเดี๋ยวถ้าไม่ลืมนะ จะจะจะมีมีเรื่องเรื่องให้ด่าเรื่องน้ำมันอีกโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส, สวัสดีครับ